สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้ได้รับข่าวดีกันนะคะ ทางฝั่งอเมริกานะคะ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ ที่อาศัยอยู่อเมริกาก็คงจะเป็นข่าวดีในขั้นขั้นหนึ่งนะคะ ซึ่ง House Representative นะคะก็ได้ผ่านนะคะ stimuluscheck Bill ตัวใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งจะโหวตไปเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็มาผ่านเอาตอนวันเสาร์เช้าๆ ประมาณตีสองนะคะ ของวันเสาร์วันนี้นะคะ แล้วก็ Final Vote เมื่อคืนนะคะก็คือ สองร้อยสิบเก้า แล้วก็ สองร้อยสิบสอง นะคะ มีอยู่สองในเดโมแครตนะคะที่เขาไม่โหวตให้กับบิลตัวนี้นะคะ ส่วน Republican นะคะเขาไม่ support bill ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มีเป็น no vote จาก Republican นะคะ ส่วนนะคะหลังจากที่ผ่าน House แล้วนะคะ ต่อไปเขาจะเป็นในส่วนของ Senate นะคะเขาก็จะมีการเข้าไปโหวตใน Senate นะคะ ซึ่งเขาจะใช้ majority vote นะคะที่ Senate ซึ่งเขาเรียกว่า reconciliation process นะคะ ซึ่งนะคะปีหนึ่งเขาจะใช้ได้อยู่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ทีนี้ ก็คือถ้าผ่านถ้าผ่าน Senate แล้วนะคะ ปกตินะคะถ้าเขาไม่ใช้นะคะ reconciliation process เนี่ยต้องใช้ถึง หกสิบ โหวตด้วยกันนะคะ แต่ทีนี้ว่าครั้งนี้เขาจะพยายามใช้ majority vote ซึ่งเขาเรียกว่า reconciliation process เนี่ยนะคะ ซึ่งจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ แต่ว่าก็จะ มี vice president นะคะก็จะโหวตให้กับทางเดโมแครตอยู่แล้วก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด ห้า ห้าสิบ ก็จะผ่านอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ายังไงซักก็เดโมแครตเขาก็เป็นเสียงข้างมากอยู่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าผ่าน Senate แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะคะ ถ้าผ่าน Senate แล้วนะคะก็ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะส่งไปถึงประธานาธิบดี ประธานาธิบดีก็จะเซ็นนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นกฎหมายนะคะ เงินก็จะออกมาสู่ประชาชนได้ในประมาณ สองถึงสาม วันหลังจากที่ประธานาธิบดีเซ็นนะคะ ถ้าไม่ผ่านนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ เงิน stimuluscheck ตัวนี้นะคะ มันจะมี minimum wage นะคะ สิบห้า เหรียญต่อต่อชั่วโมงนะคะ ที่ทาง Republican หรือ คนที่ไม่สนับสนุนนะคะในบิลตัวนี้นะคะ ถ้าเขาถ้าเดโมแครตไม่เอาออกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นปัญหาในใน Senate แต่ว่ามันก็จะผ่านอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ระบบ reconciliation process เนี่ยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้า มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงในที่นี่หมายถึงว่าผ่าน House ใช่ไหมคะ แล้วเข้า Senate ทีนี้ถ้าใน Senate ผ่านแล้วถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในในร่างกฎหมายตัวนี้ ก็สามารถส่งตรงไปที่ประธานาธิบดีแล้วก็เซ็นออกมาเป็นกฎหมายนะคะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้นะคะมันจะมีปัญหาไอ้ตรงที่ว่าเงิน minimum wage สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงเนี้ยนะคะ ถ้าเขาไม่เอาออกนะคะ ซึ่ง Democrat รู้อยู่แล้วนะคะว่าถ้าไม่เอาออกเนี่ยมันก็จะไม่ผ่านอยู่แล้วนะคะ เขาก็ยังไม่เอาออกเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ ถ้าไปที่ Senate แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็คือ เขาก็จะต้องดึงเอาไอตัว minimum wage นี่ออกนะคะ เมื่อดึงออกไปแล้วนะคะ บิลตัวนี้ก็จะต้องส่งกลับไปที่ House อีกนะคะ แล้วก็จะต้องมีการโหวตที่ House อีกครั้งหนึ่งนะคะ โหวตเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในในกฎหมายตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วถึงจะส่งไปที่ประธานาธิบดีเพื่อจะเซ็นออกมาเป็นกฎหมายนะคะ ซึ่งมันก็จะกลับไปกลับมานะคะ แต่ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย มันก็คือสามารถผ่าน Senate เสร็จก็จะเข้าไปที่ประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเซ็นออกมานะคะ แต่ถ้ามีปัญหาอย่างเช่นในตัวที่เขาจะเอาเข้าไป ซึ่งมันมี minimum wage ก็คือการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะคะตัวนี้นะคะ ถ้าเขาจะต้องเอาออกเนี่ย เขาก็ต้องตีกลับไปที่ House นะคะ เพื่อจะมีการโหวตเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวที่จะเปลี่ยนแปลงในบิลตัวนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงจะส่งไปที่ท่านประธานาธิบดีเพื่อจะเซ็นนะคะ เป็นออกเป็นออกเป็นกฎหมายออกมานะคะ อันนี้เนาะค่อนข้างจะกลับไปกลับมานะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะคะว่าในบิลตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาพูดถึงว่าที่เราติดตามอยู่เนาะก็จะมีเงิน พันสี่ร้อย เหรียญนะคะ stimuluscheck อยู่ในนั้นนะคะ รวมไปถึงเงิน unemployment นะคะ สี่ร้อย เหรียญต่อ week นะคะ แล้วก็มีเงินสำหรับลูกนะคะที่มีอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็เงินที่จะ direct ไปสู่ state แล้วก็ local government ด้วยนะคะ แล้วก็มีของการ reopen ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีของอเงินเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัคซีนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเงิน พันสี่ร้อย เหรียญสำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีสำหรับซิงเกิลนะคะ แล้วก็คู่สมรสก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวที่เขาพูดถึง dependent นะคะที่อยู่ในครอบครัวของคุณนะคะว่า Dependent ส่วนไหนที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน พันสี่ร้อย เหรียญนี้นะคะ เขา ระบุในนั้นเป็น all dependents นะคะ ก็คือ เป็นเด็กนะคะ adult dependent นะคะ ลุงป้าน้าอาคือทุกคนนะคะที่อยู่ในบ้านคุณนะนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน stimuluscheck ตัวนี้นะคะ แล้วก็มี unemployment นะคะที่เขาจะหมดอายุนะคะ เดือนหน้าประมาณกลางๆเดือนเนาะก็จะต่อให้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม แต่ก็เพิ่มจาก สามร้อย เป็น สี่ร้อย เหรียญต่อ week นะคะ แล้วก็ รวมไปถึงเงินสำหรับลูกนะคะ คนที่มีลูกอายุระหว่าง หกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็จะได้รับเงิน สามพัน เหรียญนะคะต่อ ปีนะคะ ก็จะจ่ายเป็น สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อเดือนเป็นเวลา สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็คนไหนที่มีลูกนะคะ ต่ำกว่า หก ปีนะคะ ก็จะได้รับเงิน สามพันหกร้อย เหรียญนะคะ หนึ่ง ปีก็คือเขาจะจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ สามร้อย แล้วก็เขาจะเริ่มเดือน July นะคะ คือกรกฎาคมจนถึงปีหน้าโน่นนะคะ เป็นเวลา หนึ่ง ปีนะคะ ก็สรุปคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าจะให้มันผ่านโหวต <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรนะคะใน Senate นะคะ แต่ทุกคนก็รู้อยู่เนาะการเมืองมันก็จะสลับไปสลับมานะคะ พูดบางทีก็เป็นไปตามที่พูดบ้างก็บางทีก็ ไม่เป็นไปตามที่พูดนะคะ วันก็ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นกับว่าได้หรือไม่ได้หรอกนะคะ แต่ว่า ก็พยายามจะ ติดตามข่าวนะคะ อะไรที่เราสนใจแล้วก็ติดตามข่าวแล้วก็เอามาพูดคุยมาแชร์กันอะไรประมาณนี้นะคะ คือวันไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะคะ แต่วันก็พยายามตั้งใจฟัง แล้วก็วันทำงานกับที่ทำงานแล้วเขาก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ วันก็ เข้าใจพอประมาณนะคะ จริงๆแล้วนะวันสนใจเรื่องการเมืองกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลกอย่างที่วันเคยบอกเนาะ แล้วก็พยายามจะเอามาแชร์ให้ทุกคนนะคะได้ ฟังเนาะถ้าคนไหนที่เขาติดตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำเท่าที่วันทำได้นะคะ ถ้า บกพร่องนะคะ หรือ ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไป search ดูได้นะ ตามเว็บต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนวันนะคะวันไม่มีเพื่อนเป็นคนไทยเลยนะคะ ที่รัฐที่วันอยู่ ที่เมืองที่วันอยู่นะคะ แล้วก็วันก็พยายามมากเลยที่จะรู้ข่าวสารนะคะในในส่วนที่วันสนใจนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วแล้วก็ได้รับข่าวดี จากการโหวตนะคะใน Senate ในอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการผ่าน Senate แล้วก็ให้ประธานาธิบดีเขาเซ็นไวๆนะคะ คนที่เดือดร้อนเขาก็เดือดร้อนจริงๆนะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีงานทำนะคะ เงิน ผู้ว่างงานก็จะหมดในเดือนหน้าอยู่แล้วนะคะ ก็ทุกอย่างคือโควิดนะคะ มันทำให้ กระทบไปทั่วโลกเลยนะคะ ไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะอเมริกานะคะ ทั่วโลกทุกประเทศเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ บกพร่องยังไงนะคะ พูดช้าพูดเนิบนะมันเป็นบุคลิกของวันนะคะ วันไม่ใช่นักข่าวนะคะ แต่วัน แค่เอาข่าวมาแชร์ อาจจะแปลภาษาอังกฤษแบบสับไปสับมาบ้างนะคะ แต่ว่าก็พยายามเท่าที่จะทำได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ